สวัสดีครับ คลิปนี้มี2องค์นะครับ มีหลวงพ่อเงิน แล้วก็ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ ลองชมดูนะครับ เอาไม่แพงครับ เอาไวๆเนี่ยพ่อเงิน เก่าพอประมาณนะครับพระน่าจะโดนล้างมาเนาะนะครับ ปรับไฟหน่อย พิมพ์บีนะฮะมีมือรองนั่งนะครับ น่ารักดี เอาไวๆ 2,500 นะครับผม 2,500 นะครับ ไม่แพง ด้านหลัง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่พิมพ์ดีมากนะครับพิมพ์ก็มาตรฐาน นะครับแห้งๆพระน่าจะโดนล้างมานานแล้วนะครับ นี่ฮะ คนแห้งๆนะครับตะไบหยาบๆเอาไม่แพงครับ 2,500 ราคา นี้ใครซื้อได้ซื้อนะครับผม นี่ฮะ พิมพ์นิยม B นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมีนิ้วมือนะฮะ พระลึกดีนะครับ สนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับผม นะ นี่ครับ พิมพ์นิยม B นะฮะมีมือรองนั่ง ประมาณนี้ครับผม ทักมาเนาะ 2,500 ครับไม่แพง ซื้อได้นะครับ มา พิมพ์ใหญ่ เนื้อนวลๆนะครับ เอาเท่ากันนะฮะ 2,500 นะครับเบาๆ ด้านข้าง ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้าง ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สวยดี ด้านหลังสวยครับขอบปีนิดๆนะขอบปีนิดๆนะฮะ ตรงกลางแน่นๆนะครับสไตล์พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ 2,500 ครับ FC ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมเนาะ ราคานี้ถือว่าเบาๆนะครับ ทักมานะครับผม โอเคนะครับฝากติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ